นี่พระที่แขวนตั้งแต่เด็ก หลวงปู่ทวดเม็ดแตง06นะครับ06เนี่ยเป็นปีแรกที่ผลิตแล้วก็ มีการสร้างหลายครั้งนะในของ06เนี่ยนะครับแต่ว่า ครั้งแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นหน้าผาก3เส้นอย่างนี้นะครับหน้าผาก3เส้นแบบนี้ นะ เม็ดแตงอัปปาก้าปี06คือเราเล่นเฉพาะที่ทันนะครับเนี่ย นอแตกนอเนี่ย เห็นไหม ดูหูเจาะเนี่ยเราจะเข้าใจละว่าอ๋อนี่คือกระบวนการผลิตในยุคนั้น นะ แท้เป็นแบบนี้ สวยนะ โอเควันนี้แค่นี้ก่อนนะแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ